จะมี เมนูหรือมีคอร์สที่บอกว่าวันนี้จะกินอะไร แต่ร้านนี้ก็นี่โหทำสวยเลย ก็รับรองว่าในเมืองไทยไม่เคยกินที่ไหน แต่หนังเนี่ยถูกเอาไปแบบ sear จนกรอบ ซึ่งก็สมกับความเป็นชุนสึเกะจริงๆนี่ถ้าไม่ติดว่าเป็นเจ้าของร้านกะเพราที่อร่อยที่สุดในโลกจะบอกว่านี่อร่อยที่สุดในโลกแล้วเนี่ย แทนแท้ EP นี้โคตรลับเราอยู่กันในซอยอะไรก็ไม่รู้พอกด Google Map มา มันก็พาเลี้ยวเข้าทางนู้นทางโน้นทางนี้ จนมาโผล่ที่นี่ บ้านหนึ่งหลังใจกลางสุขุมวิทไม่มีป้ายอะไรเลย นั่นคือร้านอาหารฮอตฮิตเรียกว่าฮอตฮิตจากวันนี้ไปปุ๊บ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 จนถึงสิ้นปี ซึ่งเทปนี้อาจจะออกหลังปีใหม่ไปแล้ว แต่มันเต็มยาวเต็มยาวข้ามปีเลย เพราะว่าเชฟเนี่ยเขามีที่มาไม่ธรรมดา เดี๋ยวเราไปดูกันว่าร้านนี้คือชื่ออะไรและอยู่ที่ไหน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ resonance นะ
Resonance ร้านนี้มีชื่อว่า Resonance
ใช่ครับ
มันแปลว่าอะไร Resonance
Resonance มันความจริงมันเป็นเหมือนการเสียงสะท้อนเสียงก้องอะไรพวกนี้ครับผม
อ๋อเป็นเหมือนเสียงสะท้อน
ใช่ครับ
สาเหตุที่เรามาวันนี้เพราะอย่างที่เราบอกเมื่อกี้ว่าร้านนี้ เจ้าของร้านไม่ธรรมดาเรารู้จักกันมาหลายปีแล้วเขาเป็นหนึ่งใน เชฟแห่งร้านอาหารที่เรียกว่าชื่อดังระดับโลกเลย ซึ่งเขาเพื่อนสนิทเชฟบิ๊กอยู่ครัวเดียวกันออกมาด้วยกันคนนึงมาเปิดอยากทำไม่อยากกิน อีกคนนึงก็มาอยู่ที่นี่ นี่เปิดมานานแค่ไหนแล้ว
เปิดได้ปีนิดๆครับ เพราะเราเริ่มเปิดวันที่1พฤศจิ
ปีนิดๆ แล้วยังไม่มีป้ายร้านเหรอพี่
<laughs> ชุน
ยังทำไม่เสร็จ
เชฟไม่ทำครับ
เชฟไม่ทำป้ายร้านเอาไม่ทำป้ายร้านด้วย
ตั้งใจไม่ทันครับ
เมื่อกี้บอกคุณผู้ชมว่าเราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ที่นี่ที่ไหน
ตั้งใจให้หายากๆครับ
ตั้งใจให้หายากๆเลยเหรอตรงนี้
ที่นี่เป็นซอยสุขุมวิท65ครับ
ถ้าเข้าจากปากซอยโดยตรงคือ65
ใช่ครับ แต่ความจริงมันเข้าได้2ทางฮะ เข้าพระโขนงก็ได้สุขุมวิท71ซอยปรีดีใช่ฮะปรีดีพนมยงค์15แยก 3ใช่ครับได้2ทาง
71 ก็ได้ 65ก็ได้ 65คือซอยถัดจากเอกมัยมา1ซอย อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันต่อข้างใน
เชิญครับ
สวัสดีครับ ชุนซุเกะ เป็นคนญี่ปุ่น อ่ะเดี๋ยวให้นี่เป็นล่าม
ได้ครับ
ไหนๆมาแล้วเป็นล่ามชุนอยู่เมืองไทยมา6 ปี
ครับ
เรียกว่าทำร้านแบบระดับชื่อโด่งชื่อดังมามากมาย แล้ววันนี้นี่คือร้านแรกของชุน
ใช่ครับผม
มันเป็นร้านอาหารแนวไหน
โอ้เราเรียกตัวเองว่า Boundless Cuisine ครับ
Boundless Cuisine อ๋อ Boundless เลยอะ boundless
Boundless ไร้ขอบเขต
ไร้ขอบเขตเลย
อาหารตามประสบการณ์ชุนไปที่ไหนมาก็จะเฮ้ยได้สิ่งนี้มาอยากทำอันนี้อยากนำเสนออันนี้ก็เลยเป็น boundless cuisine เราไม่อยาก จำกัดตัวเองว่าเฮ้ยเราเป็นฝรั่งเศสเป็นอินเดียนเป็นญี่ปุ่นเป็นไทยเป็นอะไรเขาบอกว่าเป็นอาหารตามประสบการณ์เขา
แต่มันก็จะมี Japanese inspiration
ใช่เพราะ
ถูกไหมเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นคนญี่ปุ่น
เขาเป็นคนญี่ปุ่นถูกต้องครับ
ทำไมเขาเลือกเปิดร้านอาหารที่เมืองไทยอ๋อชอบวัตถุดิบที่มีในเมืองไทย ก็เลยเลือกเปิดที่นี่เพราะว่าจะได้ใช้ ingredient
ชุนเคยบอกว่าความจริงอ่ะซีฟู้ดบ้านยูมันดีมากๆเลยนะเจน
จริงเหรอ
เขา
คนญี่ปุ่นที่เป็นเรียกว่าพระบิดาแห่งปลาดิบ
<laughs> บอกผม
แล้วเขาบอกว่าซีฟู้ดเมืองไทยดีมาก
มันดีครับพี่แต่ต้องรู้วิธีทำต้องรู้วิธีจัดการกับมันว่าเฮ้ยเราต้องใช้เทคนิคอะไรเราต้องทำกับมันยังไงให้มันอร่อยครับ
ซึ่งอันนี้น่าสนใจมากเขาบอกเขาเลือกมาเปิดร้านอาหารแรกที่เมืองไทยเพราะเขาชอบอาหารทะเลเมืองไทย <laughs> ได้ว่ะอันนี้คนได้เลยแล้วก็คอนเซ็ปต์ร้านอาหารก็คือ ไม่มีขอบเขต ไม่มีขอบเขต
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูว่าคำว่าไม่มีขอบเขตของชุนสุเกะ เป็นยังไง แล้วนี่เราก็นั่งอยู่ใน Resonance พร้อมกับซองจดหมาย ซึ่งมันเป็นธรรมเนียมของร้าน Fine Dining หลายๆร้านว่าจะมีเมนูหรือมีคอร์สที่บอกว่าวันนี้จะกินอะไร แต่ร้านนี้ก็นี่โหทำสวยเลย นี่ให้ดูแบบนี้ มันก็จะมีเมนูบอกเลยว่าวันนี้ 28 December นะ จะมีเมนูอะไรบ้าง ซึ่งคอร์สแรกอ่ะ Prawn Tortellini เชิญครับเขาจะแบบเรียบร้อยนิดนึงวันนี้ Fine Dining
ตัวนี้จะเป็นคอร์สแรกครับ ซึ่งเราจะเสิร์ฟเป็นกุ้งตอร์เตลลินี่ครับผมด้านในนะฮะก็จะเป็นบ้านผมผมจะชอบเรียกว่าเกี๊ยวกุ้งครับ แต่เชฟบอกว่าเป็นตอร์เตลลินี่
มันคือเหมือนเกี๊ยวกุ้ง
<laughs> กรอบครับ ด้านบนสุดจะเป็นใบคิโนเมะฮะตัวนี้จะเป็นซุปครับเดี๋ยว
อ๋อ มันมากับซุปเชิญเลยครับ นี่คือ อย่างที่บอกว่ามันไม่เหมือน fine dining ร้านอาหารฝรั่งทั่วไป เพราะว่ามันมี inspiration มาจากความเป็นญี่ปุ่นของชุน เพราะนี่ก็คือเกี๊ยวกุ้ง คือมันเป็นเกี๊ยวกุ้งที่แบบอร่อยมาก เพราะน้ำซุปมันมีความกลมกล่อม บ้านเราเรียกเชงเชงอะนอกจากรสที่มันกลมกล่อมแล้วมันมีความเผ็ดของพริกไทยดองส้มยูสุของญี่ปุ่นอยู่ในนี้ จบไปแล้วจานแรก จานที่ 2 เป็น sand white ก็คือปลาทราย
บ้านเราเรียกว่าปลาทรายครับ หรือว่าปลาเห็ดโคนครับ
คืออันนี้หน้าตาเหมือนปลาทั้งตัว แต่จริง ๆ มันคือการปรุงแล้ว ก่อนจะเอากลับมาในรูปแบบปลาทั้งตัว แล้วทอดอีกทีนึง นี่ก็คือกินแบบเกาหลี
ใช่ใช่ใช่
เหมือนที่เขาห่อเนื้อ อันนี้อร่อยมาก ให้ดูเนื้อ อันนี้ สองคอร์สไปแล้ว ซึ่ง อย่างที่บอกว่า มัน inspiration จากญี่ปุ่น แต่ว่ามันไม่เหมือนอาหารญี่ปุ่นที่เคยกินเลยนะ มันไม่เหมือนแบบไปกินซูชิไปกินร้านอาหารญี่ปุ่นตามสั่งหรืออะไรเงี้ยใช่ไหมครับพี่
จานนี้นะครับจะเป็นจานชิโรเอบิหรือว่ากุ้งขาวญี่ปุ่นครับผมก็เชฟจะเสิร์ฟคู่กับตัวโซบะที่เราทำเองที่ร้านครับโซบะตัวนี้นะฮะก็จะไปผสมกับตัวชาเขียว ซึ่งเราจะใช้เป็นเกียวโกโรครับนอกจาก ชาเขียวที่เราผสมในเส้นนะฮะเราทำเป็นซอสอยู่ด้านล่างด้วยครับ
หวานมาก กุ้งขาวคือหวานมากอันนี้ให้ดูเส้นนะ และนี่ก็คืออย่างที่เขาบอกว่าเส้นเนี่ยเป็นชาเขียวกินกับชิโรอิบิ ความขมของโซบะชาเขียวกับความหวานของชิโรเอบิจานต่อไปเขียนว่า Red Grouper ปลาเก๋าถูกไหมก็คือปลาเก๋าแดง
ถูกต้องครับปลาเก๋าแดงครับก็เชฟจะเอาไปย่างบนเตาถ่านครับผมแล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับตัวซอสครับซอสใส่ตัวนี้เราจะทำมาจากดาชิครับแล้วก็จะเติมตัวสาหร่ายเข้าไปด้วยครับชื่อว่า อาโอโนริครับผม
ซอสอันนี้ มันไม่ได้เป็นแบบใสๆนะดูนะ1 2 3ดูดิ มันเป็นแบบ มันเป็นเยลลี่อ่ะ แล้วก็จิ้ม ซอส รสสัมผัสของซอสมันจักจี้มากมันเหมือนกับเป็นเมือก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 เยลลี่เยลลี่แต่เขาฉลาดที่เขาเอาข้าวพองใส่เข้าไปด้วยบวกกับรสชาติความหวานของปลาไปเจอกับซอสที่ทำจากซุปดาชิที่มันมีความแบบเค็มกลมกล่อม อะไรอ่ะ เหมือนปอเปี๊ยะเลย
ตัวนี้เป็น ใช่ครับปอเปี๊ยะนั่นแหละครับแต่ข้างในก็จะเป็นไส้ปูครับผมเราจะใส่เป็นเนื้อปูครับแล้วก็มีเป็นผงกะหรี่ด้วยแล้วก็มีใบชิโซะมีขิงดองครับผมแล้วก็ตัว cinnamon แล้วก็เชฟยังจะใส่เป็น มะพร้าวเผาแต่เราจะเอาแค่ตรงเนื้อของมันครับ
มันคือแป้งกรอบๆของปอเปี๊ยะที่ข้างในเป็นปู ยังไม่ทันกินเลยก็ได้ยินเสียง มันเหมือนกินกะหรี่ปั๊บที่มันมีแป้งกรอบๆข้างนอกแล้วข้างในมันมี ไส้ที่มันเป็นแบบ ผงกะหรี่ <coughs> เห็นไหมเขาเปลี่ยนจานชามช้อนส้อมทุกเมนูเมื่อกี้ผ่านไปแล้วเป็นปู นี่คือกุ้งเหรอ
น้ำครับ เชฟก็จะเอาไปย่างบนเตาถ่านครับผมแล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับซอสที่ทำมาจากมันกุ้งผสมกับตัวอูนิครับผม
ซอสฟังนะ กุ้งแม่น้ำเสิร์ฟกับซอสมันกุ้ง แล้วก็อูนิ สวยงามมาก มันที่บอกว่า fine dining อ่ะเชฟเขาจะเล่นกับความซับซ้อน อย่างอันนี้ก็เหมือนกัน ในหัวกุ้งอ่ะถ้าใครเคยกิน lobster bisque หลาย ๆ ที่จะมี เปลือกกุ้ง แล้วก็จะมีความขมของเปลือกกุ้ง หรือว่าหัวกุ้งอยู่ ในซุปนั้น อันเนี้ยเขาเล่นเอาความขมของมันกับความหวานของอูนิมาผสมรวมกันเสร็จ เพื่อจะตัดกับความหวานของกุ้งที่สดมากๆ เพราะกุ้งสดมากๆเนี่ยมันจะหวาน แล้วอันนี้ โอ้โหตอนแรกเห็นชื่อเมนูใจหายเลยเห็นมันเขียนว่ากะเพรา
คือกะเพราครับก็ซอสกะเพราครับความจริงมันเป็นต้องบอกว่ากะเพราไก่ไข่ดาวดีกว่าครับชุนชอบทานไข่แดง อารมณ์ประมาณตอนเป็นเด็กที่ญี่ปุ่นไงครับเขาบอกว่าเอ้ย เขาชอบทานอะไรพวกที่มันเป็นไข่แดงเขาก็เลยเอาไอเดียนั้นมาทำเป็นกะเพราไก่แล้วก็ไข่ดาว ซึ่งไข่แดงอ่ะมัน slow cook แล้วแล้วก็เอาผสมกับตัวในซอสกะเพราเรียบร้อยแล้วครับผม
ให้ดูก่อนนี่คือปีกไก่ มันข้าวอยู่ข้างในรสจัดเลย คือซอสน้อยๆแค่นี้กินเข้าไปอ่ะเหมือนกินข้าวผัดไก่กะเพรากรอบเนี่ยมีเนื้อไก่หนังไก่แล้วเขาก็เอาข้างในออก แล้วก็ใส่ข้าวลงไป แล้วก็เอามาทอดก่อนจะจิ้มกับซอสกะเพรา นี่ถ้าไม่ติดว่าเป็นเจ้าของร้านกะเพราที่อร่อยที่สุดในโลกจะบอกว่านี่อร่อยที่สุดในโลกแล้วเนี่ย
ตัวนี้เป็นจานเป็ดครับผมเชฟจะเลือกใช้เป็ดจากเขาใหญ่ครับก็ เป็นเป็ดที่ฟาร์มคลองไผ่ครับเชฟจะเอามา dry age ก่อนประมาณ 10 วันนะฮะจากนั้นก็เอามา slow cook เข้ามารมควันแล้วก็ค่อยย่างบนเตาถ่านครับเสิร์ฟคู่กับตัวบรอกโคลีนี่ครับความจริงมันคือดอกของบรอกโคลีอีกทีครับมันจะก้านยาวๆน่ารักครับ
น่ารักบล็อกโคลี
<laughs> ใช่ครับแล้วก็ซอสดำๆด้านล่างตัวนั้นจะเป็น black garlic ครับผสมกับยูซุโคโชครับ
ซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่ ไม่คุ้นเคยกับ fine dining ก็อาจจะเห็นเป็ดเป็นสีอื่น แต่ว่าเป็ดพอเป็น fine dining คือเขาก็จะมีการ cook ที่อาจจะไม่ได้แบบสุก well done เหมือนที่เรากินเป็ดสีปกติ มันก็จะมีความแดงๆ เหมือนคล้ายๆแบบ medium rare นิดนึง เนื้อ medium rare ใช่ไหมแต่หนังเนี่ยถูกเอาไปแบบ sear จนกรอบ จากประสบการณ์ส่วนตัวแล้ว หลาย ๆ ที่ทำเป็ดแล้วมันจะเหนียวมาก ถ้าเกิดไม่ได้แบบ well done แบบเป็ดพะโล้เป็ดย่างบ้านเรา ซึ่งก็สมกับความเป็นชุนสึเกะจริงๆ เราจะเจอคอมเมนต์แบบ เอ้ยมันมานิดเดียวมาน้อย หรืออะไรอย่างงี้ไหมเนี่ย เฮ้ยแต่มันอิ่มนะ เพราะว่ามาแบบนิดเดียวแต่มา 12 อันนะแล้วในที่สุดเราก็มาเดินทางมาถึง main course จนได้
Main course มีอยู่ 2 ส่วนครับ ส่วนแรกเราจะเสิร์ฟเป็น lamb chop ก่อนครับผม ซึ่งตัวนี้เชฟจะเอาไป marinate กับตัวเชื่อโคจิ แล้วก็เป็นพวกเครื่องเทศครับ จากนั้นค่อยเอาไปย่าง ย่างเสร็จเรียบร้อยก็เอาไปชุบแป้งทอดอีกครั้งหนึงครับ
นี่ให้ดูข้างในให้ดูข้างใน แล้วนี่ก็คือแกง
มาพร้อมกับข้าวญี่ปุ่นแล้วก็พริกไทยดำดองครับผม
ก็รับรองว่าในเมืองไทยไม่เคยกินที่ไหน ที่เอา lamb chop ไปชุบแป้งทอด แล้วก็เสิร์ฟกับแกงกะหรี่มันคือการยกระดับอาหารธรรมดาก็ได้ อาหารที่เราเคยกินก็ได้ หรืออาหารที่แปลกใหม่เลยก็ได้ แต่สร้างขึ้นมาโดยความคิดสร้างสรรค์ของเชฟว่า อันนี้มันจะพลิกแพลงไปยังไง อันนี้มันจะเอารสสัมผัสหรือ texture เนี่ย1 2 3 4 บวกกันยังไง หรืออันนี้จะเอารสชาติ เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดมาบวกกันยังไง ถ้าภาษาเชฟ กระทะเหล็กเขาก็จะบอกว่ารังสรรค์เมนูที่ไม่เหมือนใคร และนี่คือจานสุดท้ายของอาหารที่ Resonance ก่อนจะลากันไปเดี๋ยวเราปิดท้ายด้วยขนม
เป็นขนมตัวแรกเราจะเสิร์ฟเป็นไอศครีมครับ ซึ่งเชฟจะทำมาจากชีสครับ เป็นกำมังแบร์ชีส แล้วก็มีเป็นน้ำผึ้งจากเชียงใหม่ฮะ เราราดไว้ด้านบนครับ
คือรสชาติมันไม่ได้เป็นแบบครีมชีสหวานๆมันเป็นรสชาติชีสที่แบบมีความเค็มมันอะแล้วเหมือนกินชีสกับน้ำผึ้งอะแต่มันเป็นไอติมอะ
ตัวนี้เป็น Shine Muscat ครับผมเป็นขนมตัวที่ 2 ครับ
ชามัสคือชื่อองุ่นนี่
เป็นชื่อองุ่นถูกต้องครับ เราจะซ่อนทุกอย่างไว้อยู่ด้านในฮะ นอกจากจะมีเป็นองุ่น Shine Muscat ด้านใน ยังจะมีเป็นมัสคาโปนครับผม แล้วก็จะมีเป็นชีสเค้กด้วยครับ
นี่ข้างในเป็นไอติม
ชื่อว่า shortcake ครับ ซึ่งข้างในก็จะมีเป็น sponge cake อยู่ด้านในนะฮะ แล้วก็มีเป็นกานาชที่ทำมาจากสตรอเบอรี่ครับ ข้างๆก็จะเป็นสตรอเบอรี่ครับ
ลูกใหญ่มากอะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพราะตอนนี้เราอยู่กันที่ iTAN TV นี่ช่องใหม่แล้วนะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาตั้งแต่ศูนย์ sub วันนี้ผ่านไปครึ่งปีเรามีกันอยู่หมื่นกว่าคน หวังว่าจะเรียกทุกคนที่เคยดูเป็นแสนเป็นล้านในรายการอื่นๆ กลับมาได้ครบเร็วๆนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ สนใจโฆษณาติดต่อ 089 565 4242